ปกติแล้วผู้พัฒนาเกมค่ายใหญ่ๆ พวกเขาเนี่ยก็จะพยายามทำให้ภาพลักษณ์ของพวกเขาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเอาไว้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเราเหล่าผู้เล่น เพราะผู้พัฒนาที่น่าเชื่อถือ มันก็จะส่งผลต่อความน่าสนใจของเกม ว่าตัวเกมของพวกเขามันก็อาจจะไว้ใจได้ที่เกมจะออกมาดี แต่มันก็มีบางครั้งนะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยที่ทำดีมาตลอดเลย แต่ก็ดันทำเรื่องโป๊ะๆบางอย่าง ให้เป็นที่น่าขำขันและถูกพูดถึง หรือบางค่ายที่สร้างเกมดีมาตลอด มาถึงเกมนี้ดันแป๊ก และแป๊กแบบกลายเป็นเกมห่วยของปีจนกลายมาเป็นตาบาปของพวกเขาเลยก็ว่าได้ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้พวกเรา G-Content ก็จะมาพูดถึง ความน่าอับอายของผู้พัฒนาเกม และก่อนที่เราจะไปชมกันทางเราเองก็มีผู้สนับสนุนอย่าง ไอเทมเมเนีย ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มซื้อขายไอเทมเกม เงินในเกม ID เกม หรือบัตรเติมเงิน ที่ใหญ่ที่สุดจากเกาหลี ซึ่งจะช่วยให้เหล่าเกมเมอร์สามารถซื้อขายได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ภายในแพลตฟอร์มยังมีสกุลเงินที่เรียกว่าไมเลจที่สามารถใช้เป็นส่วนลดในการซื้อขายได้ ซึ่ง1ไมเลจมีค่าเท่ากับ 1 บาท และทางไอเทมเมเนียก็ใจดี มีโค้ดคูปองจำนวน 30 ไมเลจให้ท่านได้ใช้ฟรีๆด้วยครับ โดยทุกท่านสามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านล่าง Rockstar ถูกจับได้ว่าละเมิดลิขสิทธิ์ของเกมตัวเอง การละเมิดลิขสิทธิ์เกมถือว่าเป็นสิ่งร้ายแรงมากๆในสมัยนี้ เพราะมันเป็นการขโมยเกมจากทางผู้พัฒนามาเล่นฟรีๆ โดยไม่ได้รับอนุญาต แต่ว่าในบ้านเราสมัยนี้การเล่นเกมเถื่อนเนี่ยมันน้อยลงมากแล้ว อาจจะเพราะเนื่องจากที่ตัวเกมลดราคาให้ถูกลง เกมที่เน้นการเล่นแบบออนไลน์มากขึ้น หรือว่าผู้คนเองเนี่ยที่มีกำลังทรัพย์ในการซื้อมากขึ้น แต่มันคงเป็นเรื่องที่ตลกไม่น้อยนะครับ ถ้าหากว่าผู้พัฒนาเนี่ยได้เป็นคนที่เล่นเกมเถื่อนของตัวเองซะเอง โดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นจากทางค่าย Rockstar Game ค่ายเกมดังผู้สร้างเกมอย่าง GTA Red Dead Redemption ซึ่งเรื่องราวมันมีอยู่ว่าเกม Manhunt เกมลอบเร้นสุดรุนแรงของทางค่าย ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดความดิบ จนตัวเกมโดนแบนในหลายประเทศ ซึ่งต้องขอย้อนก่อนครับว่าตัวเกมนี้ถูกวางจำหน่ายออกมาตั้งแต่ปี 2004 แต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็จะมีปัญหามากมายยิ่งสมัยนี้นะครับคอมพิวเตอร์สมัยใหม่การที่จะกลับไปเล่นเกมนี้ เราก็อาจจะต้องใช้ mod บางอย่างเพื่อทำให้เกมมันเล่นได้ดีขึ้นด้วยซ้ำแต่เรื่องราวสนุกๆมันก็เกิดขึ้น เพราะว่าได้มีช่อง YouTube ช่องหนึ่งอย่างคุณวาดิมเอ็มซึ่งเขานะครับได้ค้นพบว่าทาง Rockstar Game นะครับได้ทำการอัปโหลดตัวเกมเวอร์ชัน crack หรือเวอร์ชันเกมเถื่อน อัปโหลดเข้าไปยังไฟล์ของเกมเวอร์ชัน Steam เพื่อหลีกเลี่ยงเกมแท้ที่มีโปรแกรมกันโปร คือทาง Rockstar นะครับเขาก็จะมีโปรแกรมกันโปร ซึ่งสมัยที่เกมออกใหม่ๆเนี่ยโปรแกรมนี้มันกันโปรได้ดีมาก แต่ปัญหามันก็ติดตรงที่โปรแกรมกันโปรเนี่ยมันจะส่งผลถึงความยุ่งยากในการเข้าเล่น หรือมันอาจจะทำให้เกมเนี่ยช้าลงกว่าเดิม ซึ่งทางคุณวาดิมเอ็มก็ได้ค้นพบว่าทาง Rockstar เนี่ยมีการใช้ crack และ crack ที่ใช้เนี่ยก็เป็น crack ของนักเจาะเกมเถื่อนชื่อดังอย่างเลเซอร์ 1911 คือถ้าสมัยก่อนที่เราเองไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเกมแท้หรือว่าเกมเถื่อนเนี่ยเราก็น่าจะรู้จัก crack เถื่อนที่ชื่อว่าเลเซอร์ 1911 กันมาบ้างแหละ ส่วนตัวก็รู้จักชื่อนี้นะครับ ก็ยอมรับว่าเคยเล่นเกมเถื่อนเหมือนกันแต่ก็ 15 ปีที่แล้วอะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าตลกพอสมควร EA กับเกมสุดห่วยอย่าง Anthem ที่ถูกแฉว่าพัฒนาเกมจริงเพียงแค่ 15 เดือน สำหรับเรื่องราวดราม่าของเกม Anthem เชื่อว่าได้มีหลาย ๆ ช่อง YouTube ได้เล่าเรื่องราวเจาะลึกเอาไว้มากมาย ซึ่งตัวดราม่ามันก็ค่อนข้างสนุกมาก แต่ในคลิปนี้ส่วนตัวผมขอพูดคร่าว ๆ แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้แบ่งซีนให้กับหัวข้ออื่น ๆ ด้วยสำหรับเกม Anthem เป็นเกมแนว Shooter Looter ของทาง EA พัฒนาโดยทาง BioWare ค่ายเกมที่สร้างเกมดังอย่าง Mass Effect ซึ่งตอนที่ตัวเกมถูกเปิดตัวเมื่อปี 2017 ตัวเกมเป็นที่พูดถึงมาก เพราะตัวเกมจะพาเราผจญภัยในโลกกว้าง มีเกราะสุดเทพคู่ใจ ภาพโคตรสวยเลย แถมยังบินได้อย่างใจอีกด้วย แต่ปัญหาที่ทำให้เกมนี้ล้มเหลวก็คือการวางแผนงานที่ล่าช้า ปกติการสร้างเกมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือช่วง pre-production ก็คือการวางแผนเนื้อเรื่อง gameplay คอนเซปต์ต่างๆ กับช่วงผลิตงานอย่างเต็มตัวทำให้เกมมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างเล่นได้จริงๆ แต่การพัฒนาเกมช่วงแรกเนี่ยเขาใช้เวลาตั้งแต่ปี 2012 ซึ่งเวลาผ่านไป 5 ปีแล้วตัวเกมก็ยังไม่ไปถึงไหนเลย คอนเซปต์ก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง อาจจะเป็นเพราะปัญหาการเปลี่ยนหัวเรือบ่อยๆ หรือปัญหาของทาง Engine Frostbite ที่มันไม่เหมาะสมกับการสร้างเกมแนว Action RPG เลย แต่เรื่องราวสุดพังมันก็เกิดขึ้นในปี 2017 ที่ทางผู้พัฒนาดันปล่อยตัวอย่าง gameplay ออกมาในงาน E3 ที่ทั้งกราฟิกทั้ง gameplay มันดีงามมากๆ แต่ที่ตลกก็คือผู้พัฒนาที่สร้างเกมนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับว่าตัวเกมเขาจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ เพราะว่าตัวคลิปวิดีโอเนี่ยครับมันไม่ใช่คลิปของเกมจริงๆ แต่มันเป็นการทำ CG ขึ้นมาจากทางเหล่าผู้บริหาร ที่อยากจะโชว์ว่าสตูดิโอเนี้ยกำลังจะทำเกมนี้ขึ้นมา ส่วนตัวมองว่ามันเป็นการทำขึ้นมา เพื่อไม่ให้โปรเจกต์นี้ถูกยุบด้วย เนื่องจากการพัฒนาที่ช้าเกินไป และที่สำคัญก็คือภายในคลิปวิดีโอนั้น ยังมีประกาศวันวางจำหน่ายของเกมออกมา ซึ่งจากตอนนั้นจนถึงเกมออกมีเวลาเพียงแค่ปีนิดๆเองทำให้ทางผู้พัฒนานะครับจะต้องทำเกมนี้ให้เสร็จภายในเวลา 15 เดือน ที่ต้องเริ่มใหม่จากศูนย์ ซึ่งพวกเขานะครับจะต้องทำงานสัปดาห์ละ 90 ชั่วโมง หรือคิดเป็นวันละไม่ต่ำกว่า 12 ชั่วโมง ซึ่งมันทำให้เหล่าผู้พัฒนาเสียสุขภาพจิตมากมาย และสุดท้ายเกมนี้ที่สร้างด้วยความเร่งรีบ ก็กลับล้มเหลวไม่มีชิ้นดี เกมบั๊กมากมาย เกม crash gameplay ก็ไม่เหมือนกับใน demo ที่ปล่อยออกมา ตัวกราฟิกก็ไม่เหมือน แถมภายหลังนะครับก็ได้มีคนออกมาแฉ ก็คือเหล่านักพัฒนาเกมที่เคยทำงานในเกม Anthem นะครับได้ออกมาแฉ จนข่าวในดังออกมาทั่วโลก Crisis Core Final Fantasy VII Reunion กับภาพที่ติดลายน้ำ เชื่อว่าการสร้างเกมใหญ่ๆ ที่มีความละเอียดยิบย่อยเยอะๆ มันก็มีโอกาสที่เป็นไปได้ที่ตัวเกมอาจจะมีความผิดพลาดหลุด QC มาบ้าง อย่างเช่นเกมอย่าง Crisis Core Final Fantasy VII Reunion เกมภาครีเมคของเกมในปี 2007 ที่เราจะได้รับบทเป็นแซคแฟร์เจ้าหน้าที่ทหารที่ดันพบเจอกับความลับขององค์กรชินระ ซึ่งตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวปฐมบทก่อนเนื้อหาหลักของเกม Final Fantasy ภาคหลัก โดยตัวเกม Crisis Core Final Fantasy VII Reunion เป็นเกมที่ได้รับคำวิจารณ์ที่ดีมากๆ แต่ประเด็นก็คือตัวเกมนะครับก็ดันโป๊ะหลุดสิ่งที่ไม่น่าหลุดออกมา เพราะมันดันมีคนไปพบเจอกับรูปภายในฉากฉากหนึ่ง ที่มีคนดันเห็นว่าตัวรูปเนี่ยมันมีลายน้ำของเว็บไซต์ Getty Images เว็บไซต์รวมรูปภาพชื่อดัง ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับการทำงานทั่วไป ที่อาจจะมีการนำภาพจากเว็บไซต์เหล่านี้ ทั้งที่ฟรีก็ดีหรือว่าซื้อมาก็ดี คือถ้าภาพไหนมันต้องซื้อเนี่ยมันก็จะติดลายน้ำออกมา ซึ่งเชื่อว่าทางผู้พัฒนานะครับก็คงจะลืมเปลี่ยนภาพในตอนที่เกมออก ซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องที่น่าขายหน้าพอสมควรเลย แต่สุดท้ายนะครับทางผู้พัฒนา Square Enix และเจ้าของเว็บไซต์อย่าง Getty Images พวกเขาก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
Redfall ผู้เล่นลดลงเหลือเพียงแค่หลักหน่วย ถือว่าเป็นเกมที่ล้มเหลวมากๆเกมหนึ่งเลยสำหรับ Redfall เกมแนว First Person Shooter Co-op ที่เราจะได้ร่วมมือกับเพื่อน 4 คนต่อสู้กับเหล่าแวมไพร์ ตัวเกมนี้พัฒนาโดยค่ายเกมชั้นนำอย่าง Arkane Studio ที่ตัวเกมมาพร้อมกับจุดเด่นคือพลังความสามารถของแต่ละตัวละคร ที่มีจุดเด่นและก็อาวุธที่แตกต่างกันไป รวมถึงศัตรูที่เป็นแวมไพร์ที่มันไม่ค่อยเหมือนใครด้วยครับ ต่างจากเกมแนวนี้ส่วนใหญ่ที่จะเป็นการยิงซอมบี้ซะเป็นหลัก แต่ดูเหมือนว่าตัวเกมนี้จะไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรครับ และถือเป็นความขายหน้าของบริษัท Arkane Studio ที่เคยสร้างผลงานดังอย่าง Dishonored Deathloop Prey หรืออื่นๆอีกมากมาย ต้องบอกก่อนว่าถึงแม้ว่าตัวบริษัทนี้อาจจะมีสตูดิโอย่อย แบ่งเป็นทีมหลายๆทีมในการพัฒนาเกมแตกต่างกัน ซึ่งเกม Redfall นะครับพัฒนาโดยทาง Arkane Studio Austin ที่อยู่อเมริกา แต่ว่าสาขาหลักของสตูดิโอนี้นะครับอยู่ลียงฝรั่งเศส แต่สุดท้ายสตูดิโอนี้ก็ขึ้นเครดิตว่าเป็นเกมจากทาง Arkane Studio อยู่ดี อย่างแรกเลยครับตัวเกม Redfall เนี่ยถูกผู้เล่นวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบอย่างหนัก บนร้านค้า Steam ซึ่งส่วนใหญ่จะบอกว่าคุณภาพของเกมมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลกับราคาที่ขายถึง 70 เหรียญ หรือถ้าตีเป็นราคาไทยก็ประมาณ 2,200 บาท กราฟิกก็งั้นๆ gameplay การเล่นก็ค่อนข้างน่าเบื่อ จนทำให้กระแสเกมนี้ตกลงอย่างมากเลยครับ โดยในวันแรกนะครับตัวเกมมีผู้เล่นบน Steam พร้อมกันสูงสุดถึง 6,000 คน จนคนมันค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ จนณวันที่ผมอัดคลิปนะครับตัวเกมมียอดคนเล่นเพียงแค่ประมาณ 20-30 คนต่อวันเท่านั้น คือถ้าให้เปรียบเทียบกับเกม Back 4 Blood ที่กระแสเริ่มตกลงไปแล้ว ก็ยังมีคนเล่นต่อวันมากกว่า 3,000 คน หรือเกมกระแสดีอย่าง Left 4 Dead ก็มีคนเล่นมากกว่า 40,000 คน รวมถึงยังมีรายงานออกมาว่าในวันที่ 1 ตุลาคมปี 2023 ในช่วงบางเวลานะครับตัวเกมมียอดผู้เล่นน้อยลงเหลือเพียงแค่หลักหน่วยเท่านั้น Bomberman Act Zero กับการเปลี่ยนดีไซน์ตัวละครใหม่ทั้งหมด ถ้าให้พูดถึง Bomberman คุณก็คงจะนึกถึงตัวละครหัวเหลี่ยม ตัวละครสุดน่ารัก และเอกลักษณ์ก็คือการวางระเบิดอิฐบล็อก แต่เชื่อว่าหลายๆ คนก็แทบจะไม่เคยเห็น Bomberman เวอร์ชันนี้แน่นอน กับ Bomberman Act Zero เกมจากเครื่อง Xbox 360 พัฒนาโดยทาง Hudson Soft กับเอกลักษณ์ของเกมคือดีไซน์ของเจ้า Bomberman ใหม่ที่มันดูเท่และน่าเกรงขามมากขึ้น เป็นการตีความดีไซน์ของตัวละครมือระเบิดคนนี้ใหม่หมด ซึ่งถามว่าแฟนๆอินด้วยไหม แน่นอนครับว่าไม่ ซึ่งต่อให้เกมภาคนี้จะมี gameplay การเล่นที่เหมือนกับในทุกๆภาค แต่ว่าหลายๆคนก็บ่นว่าตัวเกมนี้มีการโหลดฉากที่นานมาก ตัวเกมขาดฟีเจอร์การ auto save gameplay น่าเบื่อซ้ำซาก AI ไม่สมดุล รวมถึงการเปลี่ยนแปลงธีมของซีรีส์ไปเป็นแนว dark ซึ่งหลายๆคนไม่โอเคกันเลยครับ ซึ่งทำให้เกมนี้ถูกยกให้ติด 1 ใน 10 เกมยอดแย่ของสื่อ GamesRadar และ The Guardian ในปี 2010 เลย The Lord of the Ring Gollum กับการเขียนจดหมายขอโทษแฟนๆ ด้วย ChatGPT เป็นอีกหนึ่งเกมที่ถือว่าย่ำแย่ที่สุดในปี 2023 เลยก็ว่าได้ครับสำหรับ The Lord of the Ring Gollum เกมแนวผจญภัยจากซีรีส์ The Lord of the Ring จากทางผู้พัฒนา Daedalic Entertainment ผู้พัฒนาสัญชาติเยอรมันที่ตัวเกมนี้โดนถล่มรีวิวแง่ลบยับยับทั้งระบบ gameplay ที่ดูโบราณน่าเบื่อ การดีไซน์ระบบการเล่นที่ไม่มีความหวือหวาเลย ทั้งๆที่เกมนี้ใช้เวลาในการพัฒนานานมาก ซึ่งในร้านค้า Steam นะครับวันที่ผมอัดเสียงอยู่เนี่ย ตัวเกมได้คำวิจารณ์เพียงแค่ 38%เท่านั้นเอง ซึ่งในภายหลังทางผู้พัฒนานะครับก็ได้ออกมาขอโทษ ผ่านทางทวิตเตอร์เกี่ยวกับคุณภาพของเกมที่ออกมาไม่ดี แต่เหล่าผู้เล่นเองก็กลับมองว่าคำขอโทษจากทางผู้พัฒนาเนี่ยมันดูไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่ และค่อนข้างซ้ำซาก เป็น pattern เดิมๆที่ผู้พัฒนาเจ้าอื่นก็ใช้กัน ปกติแล้วเวลาผู้พัฒนาจะออกมาขอโทษเรื่องเกี่ยวกับเกมไม่ดี หรือขอโทษเกี่ยวกับเกมล่าช้า พวกเขาก็จะพูดว่าเราขอโทษที่ไม่สามารถทำตามที่คุณคาดหวังได้ แต่เป้าหมายของเราก็คืออยากที่จะส่งมอบการดื่มด่ำเนื้อเรื่อง อะไรก็ว่าไป ซึ่งบริบทอะไรเหล่านี้มันค่อนข้างซ้ำซากเดิมๆ ผู้เล่นเนี่ยต้องการคำขอโทษที่จริงใจมากกว่า แต่สิ่งที่มันตลกไปกว่านั้นนะครับก็คือมีคนจับได้ว่าการเขียนข้อความขอโทษที่เขียนออกไปเนี่ยทางผู้พัฒนาไม่ได้เขียนด้วยตัวเองนะครับ พวกเขาใช้ AI อย่าง ChatGPT ในการช่วยเขียนขึ้นมา ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับถูกแชร์โดยอดีตทีมงาน 2 คนจากทาง Daedalic Entertainment ที่ได้ให้สัมภาษณ์กับช่อง YouTube ชาวเยอรมันท่านหนึ่ง โดยบอกว่าทางสตูดิโอนะครับพวกเขาไม่ได้มีความรู้ในการเขียนอะไรเหล่านี้เลย โดยทางผู้จัดจำหน่ายอย่าง Nacon เป็นคนทำให้ทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยว่าเหตุที่ทำให้ตัวเกมมีคุณภาพที่แย่ เพราะงบประมาณในการสร้างเกมนี้นะครับมีน้อยเพียงแค่ 15 ล้านยูโรเท่านั้น คือถ้าให้เปรียบเทียบกับเกมสเกลใหญ่ๆราวๆนี้นะครับราคาประมาณนี้ถือว่าน้อยมากๆ แต่พูดตรงๆครับว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างอะเนาะ ส่วนตัวมองว่ามันก็ไม่ได้น้อย ซึ่งผมเคยลองเล่นเกมนี้แล้วนะ ปัญหาของเกมไม่ได้อยู่ที่ performance เลยครับ ปัญหาของเกมอยู่ที่ดีไซน์ gameplay การวางแผนเกี่ยวกับ mission ต่างๆ มันเหมือนเป็นเกมสมัยช่วง Play 3เลยก็ว่าได้ เป็น Play 3สมัยช่วงต้นยุคด้วย และในภายหลังทางสตูดิโออย่าง Daedalic Entertainment ก็ได้ปิดตัวลงหลังจากที่กระแสอันย่ำแย่ของเกมนี้ ก็จบแล้วครับกับเกมทั้งหมดที่พูดไป ถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้กับผมบาส G-Content ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ